เบรกหน้า Cayenne Brembo ครับผม18 Z ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่นะครับจานตัวนี้เป็น Delios ขนาด 380 มิลนะครับลูกค้าเลือก เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ เป็น Brembo Cayenne หลังนะครับ4 pot เรียงเล็กใหญ่นะครับจานขนาด 380 มิล ก็ลูกค้าได้สั่งเอาไว้ 2 ชุด อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น นะครับทิดอ๊อดเบรกครับผม วันนี้เราติดตั้งเบรกให้กับ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner TRD นะครับผม TRD ก็จะเป็นตัว A2 นะครับ ตัวนี้เป็นดิสหลังเดิมอยู่แล้วนะครับผม เรามาติดตั้งเบรก Brembo Cayenne 18Z ทั้งหน้าและหลังนะครับผมเรามาชมเบรกหน้ากันครับ เบรกหน้า Cayenne Brembo ครับผม 18Z ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่นะครับจานตัวนี้เป็น Delios ขนาด 380 มิลนะครับลูกค้าเลือก เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็น จาน 380 มิลเท่ากันนะครับผมเป็นชุดเบรกคู่ตัวนะครับ เป็น Brembo Cayenne หลังนะครับ4 pot เรียงเล็กใหญ่นะครับจานขนาด 380 มิล ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งไว้แล้วก็ได้เข้ามาติดตั้งกับเราวันนี้นะครับผม ตอนนี้ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการ run-in ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะ กลับไปที่ร้านเราตรวจเช็ครายละเอียดความเรียบร้อย เพื่อส่งงานให้กับคุณลูกค้า ทีเนี้ยคันนี้ก็ลูกค้าได้สั่งเอาไว้2ชุด อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นFord Raptor Next Gen นะครับผม
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
ซึ่งเรากำลังทำการผลิตให้คุณลูกค้าอยู่ ตัว Next Gen ก็จะเป็นเบรกอีกชุดหนึ่งที่ลูกค้าเลือกเอาไว้ จานก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ลูกค้าเลือกเอาไว้ ขนาดก็จะต่างกันกับคันนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับว่าอีกคันหนึ่งของลูกค้าคันนี้ จะเป็นเบรกอะไรในเจ้าไดโนเสาร์ Raptor ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปเราจะทำเบรกอะไร ติดตั้งรถอะไร มีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ฝากติดตามทิดอ๊อดเบรกด้วยครับผม ทางช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวผมที่จักรวิทย์ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้สั้นๆครับลาไปเพียงเท่านี้ เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ